รับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi ch ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ
ได้ไหมทุ่มถึงสองทุ่ม
ทุ่มครึ่งสามสามทุ่มหนึ่งมันอาจจะเร็วมันอาจจะยังไม่ค่ำ
ร่วมแสดงนะคะอยู่ที่ อยู่ที่ โรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ทั้งคุณบอยแล้วก็น้องแอน ทั้งสองท่านเลย นะคะ
แล้วก็เราจะมีวงมาด้วยใช่ไหม หมายถึงมีหางเครื่องมีอะไรมาครบค่ะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดสมมติว่า
โอ้จ้ะ มันจะจะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หมายความว่าจะมีนักดนตรีมาด้วย เพราะนั้นก็ แป๊บนึง เครื่องเครื่องพอมีอยู่แล้วเครื่องเสียงนักดนตรีกับเครื่องเขาเสียง
ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี น้ำพองสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของคุณบอยแล้วก็น้องแอนอรดีนะคะ สามารถสั่งจองโต๊ะจีนได้นะคะถ้าอยากพบกับน้องแอนแล้วก็คุณบอยศิริชัยวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะตุลาคมนะคะโต๊ะละ สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะแปดที่นั่งนะคะสามารถสั่งจองได้ที่เพจโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมนะคะแล้วก็ร่วมทำบุญได้นะคะผ้าป่านะคะเสื้อมีสอง เสื้อมีสองสีนะคะก็คือเสื้อครบรอบห้าสิบปีศรีกนวลวิทยาคมนะคะตัวละสามร้อยห้าสิบบาทมีสีชมพูนะคะแบบท่านผู้ช่วยชวีวันนะคะใส่แล้วก็คณะผู้บริหารใส่อยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็สีน้ำเงินนะคะของคุณแอนที่คุณแอนแล้วก็คุณบอยใส่น้องแอนแล้วก็คุณบอยใส่อยู่ตอนนี้นะคะตัวละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะมีตั้งแต่ไซส์ เอ็กซ์ เอส จนถึง หก เอ็กซ์ แอล นะคะ
ถ้าระบุไม่ได้ระบุ
นะคะแล้วก็มีแก้วนะคะแก้วเก็บความเย็นนะคะใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะมีสีน้ำเงินแล้วก็สีชมพูนะคะ น้องน่ารักมากจริงๆค่ะ
ในการที่จะมาร่วมอันนี้คือสิ่งที่เราภูมิใจที่สุดรอคอยที่สุดนะคะมันไม่ใช่ว่าเรื่องที่ว่าจะมาเอาอะไรหรอกเราไม่ได้ว่าคาดหวังว่า เต็มวงอะไรหรอกมาให้เราดิเราดีใจสุดๆได้ของแถมมาด้วย
<laughs> ได้ของแถมเป็นเคย <laughs> เคย
ว่าจะให้เขามาดูเองว่าให้เขาตัดสินใจเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าหนูชวนเขาเขาอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่ใช่
อืมน้องแอนน่ารักมากเลยค่ะ
ก็ ขอบคุณมาก
พอน้องบอยมาแล้วน้องบอยก็บอกว่าจะมาด้วย
ว้าวน้องบอยก็จะมาคุณบอยก็จะมาด้วยนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะโต๊ะจีนยังว่างสามารถจับจองได้นะคะโต๊ะละ สี่พัน บาทนะคะแปดที่นั่งนะคะ
เอฟ ซี อยู่แถว